เรามาต่อกันเลยนะครับสำหรับในวิดีโอนี้เนี่ยเราก็จะมา ต่อจากวิดีโอที่แล้วกันเลยนะครับเดี๋ยวผมขอทบทวนเรื่องของทริกเกอร์ให้ทุกคนหน่อยนะครับ แถวบ้านผมเนี่ยเด็กแว้นมันเยอะนะ ไม่เป็นไร เรามาเริ่มทำคำสั่งกันเลยนะครับอันนี้คำสั่งที่ผมจะทำเนี่ยก็เป็นคำสั่ง เตะคนออกแล้วกันนะครับ ผมจะตั้งชื่อคำสั่งผมว่าคลิกแล้วกัน ถ้าเราพิมพ์แล้วเนี่ยก็ให้เอาเราออกซะ อันนี้เป็นแค่หนึ่งในไอเดียในการเอาผู้เล่นออกนะครับ มันอาจจะมีวิธีมากกว่านี้ก็คือ TP ไปพิกัดที่ร้านเลย เครื่องมันก็จะแหลกนะครับมันก็จะต้อง <laughs> เอาออกอยู่แล้วแหละ มันกระตุกมันเล่นไม่ได้ ต่อไปเนี่ยถ้าเราอยากให้เป็น เราก็อาจจะอยากให้เราเลือกเตะคนออกได้ถูกไหม เราก็อาจจะคลิกแล้วเราก็อาจจะตัดสตริงเลย ตัวที่7ตัวที่8เป็นหมายเลขก็ได้ แต่ครับผมขอเสนอไอเดียได้ไหมครับ ผมขอเสนอไอเดียครับ โดยเราเนี่ยจะไม่ใช้เป็นหมายเลขผู้เล่นเพราะหมายเลขผู้เล่นเนี่ยก็คือลำดับการเข้าเกมของผู้เล่นครับ เพราะฉะนั้นเราจะใช้เป็นอะไรครับ เราจะใช้เป็น UID ดีไหมครับ ดีเนาะ เพราะลำดับการเข้าเกมของผู้เล่นเนี่ยแบบเราเล็งจะเตะคนนี้ออกแล้วอีกคนหนึ่งแม่งมันออกก่อนโอ้อย่างนี้โอ้โหเตะพลาดครับน่าเสียดาย เอาเป็น UID ดีกว่าเนอะ เอาเป็นตัดสตริงครับ อันที่7ถึง25จริงๆถึงแค่17ก็พอแล้วนะ มันไม่ได้มีเยอะอะไรนะ UID เนี่ย มันมีแค่10หลัก ทับคลิก แล้วผมก็ต้อง UID ของผมใช่ไหม1 2 4 9 1 1 1 2 7 9 4 0 4 1 9 1ผมก็จะเด้งออกนะครับ แล้วบางคนงงนะครับว่าเอ๊ะฉันลองคัดลอกมาจาก UID ตรงนี้แล้ว มันไม่เหมือนกับ UID ที่มันแสดงนะครับ เดี๋ยวผมโชว์ให้ดูว่าถ้าเรา คลิกอันนี้ไปแล้วมันจะไม่ติด อันนี้จะเห็นได้ว่ามันไม่สามารถใช้งานได้นะครับ เพราะอะไรครับ เดี๋ยวคุณดูนะครับ UID ที่มันแสดงให้คุณเห็นกับ UID ที่มันใช้บนทริกเกอร์เนี่ยมันไม่เหมือนกัน เดี๋ยวผมทำให้ดู เมื่อผู้เล่นเข้ามาผมก็ให้มันแสดงในแชทเลยแล้วกัน แสดง UID ของผู้เล่นในแชทซะ จะสังเกตได้ว่ามันไม่เหมือนกันนะครับ มันไม่เหมือนกันแล้วเราจะทำยังไงให้มันอยากใช้เป็น UID ที่เราคัดลอกมาจากคนอื่นเนี่ยเราจะทำยังไงครับ ก็ไม่ยากเนอะ เราก็เอา ผมก็จะขอคัดลอกตัด string ไว้ก่อนนะแล้วผมไปดูที่แปลงค่าตัวเลขเป็นชุดอักษรผมก็จะ การคำนวณเชิงตัวเลขนะครับผมก็จะแปลง string เป็นจำนวนเต็มอีกครั้งแล้วผมก็คัดลอกมา ไอ้ตรงที่ผมใส่ลงไปอ่ะ ให้บวกด้วย 1,000 ล้านอ่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10หวังว่าจะครบนะครับ ทีนี้เราก็จะพิมพ์คลิก UID ของเราโอ้ มันหายไปก่อน เดี๋ยวผมหาก่อนวาง แค่นี้นะครับเราก็จะสามารถคัดลอก UID ได้แล้ว เป็นอันจบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โอเคเรามาต่อกันที่ trigger บน UI เลยดีกว่า สำหรับ trigger บน UI เนี่ย เราก็เดี๋ยวผมจะสอนทำ UI สักเล็กน้อยนะครับ เราก็จะมีปุ่มนะถ้ากดปุ่มอาจจะ มี trigger อะไรหรือเปล่าอันนี้คุณก็สามารถกำหนดได้ ผมจะใส่เป็นข้อความก็ได้ อาจจะเป็นกล่องใส่ข้อความก็ได้ เอามา เมื่อผู้เล่นคนใดได้รับ interface อะไรก็ว่ากันไป เนื่องจากคุณได้มีประสบการณ์ในด้าน trigger ที่ผมสอนไปพอสมควรแล้วเนี่ย เพราะฉะนั้นเรื่องคำสั่งอะไรวันนี้เดี๋ยวผมก็จะโชว์ให้ดู ป้อนข้อความใดๆบนส่วนประกอบของ กล่องข้อความอันนี้แล้วคุณก็กำหนดเลยว่าคุณป้อนข้อความอะไรลงไป ก็อาจจะเช่น string ที่ trigger เหตุการณ์ก็คืออะไรอ่ะ อาจจะเป็นชื่อของคุณก็ได้ ให้ เอาชนะตัวคุณซะ ไม่มีปัญหาอะไรครับ แค่นี้เลยนะครับ สำหรับ trigger ก็จบเป็นอันที่เรียบร้อยนะ trigger บน UI เดี๋ยวผมก็จะแสดงการออกแบบ UI ของผมให้ดูนะ เดี๋ยวมันมีเสียงเดี๋ยวคลิปผมติดลิขสิทธิ์ <laughs> มา เราอาจจะออกแบบให้มันเป็นอย่างนี้ก็ได้อาจจะมีพิมพ์คำว่า command แล้วมันก็มีอะไรเด้งออกมาก็ได้
เดี๋ยวแล้ว
หรือว่าเราอยากให้มันเป็นอย่างนี้ก็ได้ เป็นระบบอย่างนี้ใส่หมายเลขลงไปแล้วมันก็ล็อกผู้เล่น
อันนี้ว่าอุ้ยนะอย่าไปงานด้วยนะ
ครับ เราก็จะปรับตรงนี้ไฟล์เป็น on แล้วเราก็จะสามารถบินได้ เราก็อาจจะปรับระบบของเราเป็นอย่างนี้ โอ้ผมยังไม่ได้อัปเดตระบบของผมใหม่เลยนี่มันยังเก่าอยู่เลยอ่ะแย่แล้ว ใช่ไหมมัน ไม่เหมือนใน map The Lake นะที่ผมอัปเดตระบบใหม่แล้ว เราก็ควรทำคำสั่งให้มันเต็มๆดูสวยๆนะครับ ออกแบบ command เนี่ย ถ้าจะให้ดีกว่านี้ก็เรียงตัวอักษรไปเลยก็ได้นะเรียงตัวอักษรแบ่งกลุ่มให้ชัดเจนอันนี้ผมอาจจะแบ่งได้ไม่ดีนะครับ เดี๋ยวผมก็อาจจะต้องไปแก้อะไรใหม่ก็ได้ เนี่ยนะครับก็คือรูปแบบการทำ trigger บน UI แล้วก็การออกแบบ UI นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับสามารถนำไปปรับปรุงอะไรกันได้เลยนะ ผมไม่อยากให้ทุกคนไปจำแล้วทำตามแบบนกแก้วนะครับก็คือนกแก้วมันจำอย่างเดียวมันไม่เข้าใจนะว่ามันพูดเนี่ยมันพูดหมายถึงอะไรมันพูดสวัสดีครับมันยังไม่รู้เลยว่ามันได้อะไร ถูกไหมนกแก้วอ่ะ เดี๋ยวผมก็ยกตัวอย่างอะไรให้ดู เอาเป็นอะไรอ่ะ แอดมิน2แล้วกัน ก็จะมี get UI get command bar อะไรก็แล้วแต่นะ เราก็อาจจะมีคำสั่งอะไรต่างๆนานานะ มี no clip ด้วย ลองใช้ no clip ให้ทุกคนดู no clip มันก็จะเป็นอย่างนี้โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอเค เดี๋ยวผม no clip ให้ทุกคนดู อันนี้ก็เป็นการ no clip นะ เราอาจจะให้กดชิปค้างแล้วให้มันลง อันนี้ก็เงื่อนไขก็ปรับตัวแปร no clip เอาแล้วกันว่ามันเป็น off หรือมันเป็น on อะไรก็ว่ากันไปเนอะ อันนี้ก็ เป็นเพียงแค่ตัวอย่างนะให้เกิดแรงบันดาลใจขึ้นมานะครับเพราะผมก็ไม่รู้นะว่าคุณจะทำระบบอะไรของคุณนะเป็น trigger เพื่อทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ย อาจจะมีปุ่มวิ่งอาจจะเป็น map อะไรก็แล้วแต่เนี่ย อาจจะไม่เหมือนกันนะ สำหรับในวิดีโอนี้ก็ขอจบเป็นอันที่เท่านี้นะครับขอบคุณครับ